so here we are. it's tuesday night. it is 7.25. england have just beat germany. and we are in cookstown. and we are getting a domino's pizza. domino's on a tuesday in the uk does a buy one get one free. so whatever you have, you're getting a one free. so just ordered and. it's going to be 15 minutes and I don't know what time 15 minutes started. So. I, did. okay, so now we're waiting. Okay. ตอนนี้เรามาหาพิซซ่ากินกันนะคะโดมิโนโนะคะทุกๆวันอังคารนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะซื้อไซส์อะไรก็แถมไซส์นั้นนะคะถ้า ซื้อไซส์มีเดียมก็จะเก็ t มีเดียมฟรีเนาะได้ไซส์มีเดียมฟรีนะคะตอนนี้ก็สั่งไปแล้วนะคะรออีกประมาณ15นาทีนะคะ an app, ตอนนี้เหลืออีก10นาทีนะคะรอค่ะหิวแล้วนะคะโอ้ยดับเบิลชีสเหนี่ยงอะ่ะดับเบิลชีส Dog. And they so 15 minutes has lapsed and I went to get the pizzas and Domino's have asked me to come back in 10 minutes because they've made the pizzas wrong and they are making me fresh ones. So okay. still waiting. Okay, I love the 10 minutes. Yeah. เราทำที่ใจคุณผิดนะคะ mm. ก็คือ mm. เดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะคะ mm. ก็คือเราสั่งบ uh, าร์บีคิวก็คือแบบกล่องหนึ่งนะคะ mm. แล้วอีกกล่องหนึ่งอ่ะเราจะสั่งแบบคร uh, ึ่งนะคะฮาวายเอ็นแอนแอนเพปเปอร์โรนะคะ mm. คือเขาทำสลับกันนะคะ mm. ก็เลยต้องรออีก10นาทีนะคะรอกันต่อเนะ It's not just a song. It's a family in Kenya celebrating their first harvest, and not just this harvest, but those to years to come. Careful, huh? Ouch! Ooh, I nearly dropped. Right. <laughs> right, just take those out. Okay. Of course, they'll sweat. It's getting much harder And I'm falling down Down, I'm falling down I see a face on all of the pages oh, wow. In the scrapbook of my mind To put it down for a while takes I'm falling. บ้าแล้วนะคะเราก็มาเปิดกล่องกันนะคะดูซิน่าจะเป็นยังไงนะคะเอ่อ dishawaien and p e p p e r o n อันนี้ก็จะมีสองหน้านะคะม i ะเป็นบาร์บีคิวนะคะนี่ก็น่ากินเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่ารสชาติจะอร่อยไหมนะคะมาแล้วจ้ามาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอันนี้เป็นฮาวายนะคะลองไปชิมดูซิว่าจะอร่อยไหมนะคะ สามีไม่ค่อยชอบนะคะเพราะว่ามันมีสับประรดมันมีสับประรดอยู่ในพิซซ่านะงานไม่ค่อยชอบโอ้โหอะฉันคุณจะ like it ไ no, like ม่ like it ทำอะไร อ้องไม่โดนตั้งแต่คบกันมาก็มีคคยได้สั่งกินนะคะเพราะว่านางไม่ชอบนะก็จะกินแต่เพอโฟนี้นะคะเขาก็จะมียิปมาให้นวยนะเป็นเคิรเซอร์นะคะอร่อยค่ะ นนะะเราไปลองหน้าอื่นกันนะคะมีค้นะคะองามนะคะอันนี้เราก็จะมาชิมหน้าบาร์บิคิวนะคะ หน้าบาร์บีคิวก็จะได้ความเผ็ดนะครับเผ็ดนิดนึงนะคะเผ็ดๆหว,นวานๆนะคะมันก็จะมีพริกมีไก่ะคระับก็ซอยบาร์บีคิวนะคะอร่อยหมดทุกอย่าง <laughs>